สวัสดีครับ อยู่กับผมโป้ยเบส Snap อีกแล้วนะครับ วันนี้มาทำคลิปวิดีโอกระแสที่เป็นไวรัลใน TikTok อีกแล้วนะครับ ก็เวลามีอะไรสนุกๆใน TikTok นะครับ ก็แบบอยากจะมาทำคอนเทนต์อัปเดตให้นะครับเผื่อเพื่อนๆอยากไปทำเล่นในแอปนี้กันนะครับ ก็จะได้ไปเล่นกันแบบสนุกๆนะครับ วันนี้เราจะทำวิดีโอนะครับ เป็นแบบว่าเรานั่งอยู่ใช่ไหมครับ เป็นการ์ตูนเรื่อง Death Note ครับ เป็นหนังเรื่อง Death Note เรานั่งแทนคิระนะครับ แล้วก็มีเจ้ายมทูตนะครับ กระโดดอยู่ข้างหลังครับ แวบไปแวบมาอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะงงกัน เดี๋ยวผมขึ้นวิดีโอไว้ให้ดูนะครับประมาณนี้ครับ เป็นวิดีโอแบบว่าเรานั่งแทนคิระนะครับ แล้วก็เจ้าตัวลูกเนี่ย DeathNote เนี่ยก็จะโดดอยู่ข้างหลังนะครับ แวบไปแวบมาอยู่ขวาอยู่ซ้ายพูดกรอกหูเราไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนั้น โดยวิธีการทำนะครับ เราไม่ต้องใช้ฉากเขียว ไม่ต้องใช้ green screen ไม่ต้องใช้ฉากฟ้า ฉากเหลืองชมพูใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต้องใช้ทุกสีเลยครับ เราทำง่ายๆนะครับ ใช้แอป CapCut ในการทำแค่แอปเดียวจบเลยครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับวิดีโอที่เป็นกระแสบน TikTok นะครับ ไปทำเล่นกันครับ สนุกเพลินๆ ไป let's go ขั้นตอนแรกนะครับ เปิดแอป CapCut ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดไปที่โปรเจกต์ใหม่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการเพิ่มวิดีโอ DeathNote เข้ามานะครับ ตามนี้ครับ กดเพิ่มเข้ามาครับ ตรงวิดีโอเนี่ยเดี๋ยวผมจะหาทางอัปโหลดไว้ให้สักช่องทางนะครับ จะได้โหลดเอามาทำเล่นกันนะครับ พอ Import วิดีโอเข้ามาแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ ขั้นตอนต่อไปที่เราต้องทำนะครับ ให้เราไปถ่ายวิดีโอตัวเราเองนะครับ เป็นหน้านิ่งๆ นั่งเฉยๆนะครับ เหมือนในรูปนะครับ เหมือนในวิดีโอเนี่ย เหมือนแบบที่คิระเขานั่งอยู่นะครับ ประมาณนี้ครับเสร็จแล้วพอเราถ่ายวิดีโอเสร็จนะครับ ตรงนี้ขอแนะนำนิดนึงว่าตอนถ่ายวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมเอาวิดีโอผมให้ดูนะครับ กด Overlay ครับ กดเพิ่ม Overlay ครับ เอาวิดีโอเราใส่เข้ามาครับ ตรงนี้นะครับที่บอกว่าไม่ต้องใช้ฉากเขียวก็ทำได้นะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีฉากเขียวหรือว่าฉาก green screen นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ให้เราไปถ่ายวิดีโอนะครับที่ฉากหลังเนี่ยเป็นพื้นเรียบๆนะครับ เป็นกำแพงแบบนี้ก็ได้ครับเนี่ยเหมือนในวิดีโอที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นฉากที่มีฉากเขียวนะครับ เพราะเดี๋ยวบางคนเนี่ยไม่มีที่บ้านนะครับ ไม่เป็นไร เราใช้แอป CapCut ในการลบฉากหลังทิ้งได้นะครับ ก็ให้จิ้มไปที่ฟุตวิดีโอที่เราถ่ายแบบนั่งเฉยๆมานะครับปุ๊บจิ้มลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ดูด้านล่างนะครับ จะมีคำว่าลบพื้นหลังนะครับ ให้เรากดคำว่าลบพื้นหลังไปครับ เห็นไหมครับ เท่านี้พื้นหลังก็ออกไปแล้วนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปหาฉากเขียวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราจับตัวเรานะครับ มาวางทับคิระแบบนี้นะครับพอเราทำการวางทับเขาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ดูนะครับ วางทับให้สนิทนะครับ ย่อขยายให้มันแบบว่า พอดีพอดีกันนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรากดไปที่ฟุตวิดีโอของเราอีกหนึ่งครั้งครับ ข้างล่างนะครับ ดูตรงที่หัวข้อปรับแก้ครับ กดเข้าไปครับ ตรงนี้เราต้องเกลี่ยสีให้มันเนียนกับฉากหลังนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ฟิลเตอร์คุมตอนท้ายอีกหนึ่งรอบนะครับ ตรงนี้นะครับก็ถ้าเราถ่ายมามันสว่างเหมือนนี้นะครับ ให้เราปรับความสว่างลงก็ได้ครับ ให้มันกลืนสักหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็ ดึง contrast มาทางขวานิดนึงครับ ให้มันเข้มขึ้นนะครับ แล้วก็ตรง ส่วนของความชัดเนี่ยไม่ต้องปรับนะครับ เพราะมันก็วิดีโอเนี่ยมันไม่ค่อยชัดนะครับ ไม่เป็นไร แล้วก็ดึงอุณหภูมิก็ได้ครับ ดูให้ใกล้เคียงกับฉากหลังที่สุดครับ ปรับประมาณนี้ก็พอครับ แล้วก็กดติ๊กถูกไปได้เลยครับ เราก็จะได้วิดีโอเบื้องต้นแบบนี้มาก่อนนะครับผม play ให้ดูก่อนครับ เบื้องต้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมวางไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เพราะว่าเมื่อกี้ในวิดีโอเนี่ยผมขยับเยอะนิดนึงก็อาจจะต้องขยายช่วยเพิ่มอีกนิดนึงครับ ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเราทำวิดีโอแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ ตัดให้พอดีช่วงที่ต้องการครับ อยากได้สั้นยาวแค่ไหนก็ตัดมาครับ ส่วนผมเนี่ยถ่ายวิดีโอนั่งมาแค่แป๊บเดียวนะครับ ก็เลย เอาประมาณนี้ครับ 14 วินะครับ ก็ ทำการตัดข้างหลังที่เราไม่เอาทิ้งไปให้เรียบร้อยครับ พอได้วิดีโอแบบนี้มาแล้วนะครับ ให้เรากดเซฟครับ ก็กดบันทึกออกมานะครับ พอเราเซฟเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้มาที่โปรเจกต์ใหม่อีกหนึ่งครั้งครับ เอาวิดีโอที่เรา Export เมื่อกี้ใส่เข้ามาครับ เพราะว่าใน TikTok เนี่ยสัดส่วนมันเป็น 9:16 ใช่ไหมครับ มันเป็นจอแนวตั้งนะครับ เราก็จะมาทำให้เป็นแนวตั้งเพื่อที่จะไปใส่ใน TikTok กันนะครับ พอ Import วิดีโอเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ให้ตรงมาที่รูปแบบครับ เลือกสัดส่วนเป็น 9:16 นะครับ ก็จะเป็นวิดีโอแนวตั้งแบบนี้นะครับ ให้เราใช้ 2 นิ้วนะครับทำการดึงขยายให้เต็มเฟรมนะครับ ดึงให้เต็มเฟรมแบบนี้นะครับ จะสังเกตว่าพอเราดึงเต็มเฟรมแล้วนะครับ ตัวยมทูตก็จะหายไปจากเราแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ ให้จิ้มไปที่วิดีโอหนึ่งครั้งครับ แล้วกดไปที่เครื่องหมายสามเหลี่ยมที่เป็นบวกๆครับ ตรงนี้เราจะทำการกดตัวนี้เพื่อให้มัน transit วิดีโอเลื่อนไปนะครับ เรากดจิ้มบวกเข้าไปครับปุ๊บ ทีนี้พอเราจิ้มบวกเสร็จแล้วนะครับ ให้เราขยับแถบด้านล่างมาครับหน่อยนึง แล้วก็เลื่อนไปหาที่ตัวยมทูตนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ปล่อยมือครับเขาจะทำการบวกให้เองนะครับ จะเห็นเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมาใช่ไหมครับ วิธีใช้ก็คือสมมุติถ้าต้องการขยับเพิ่มอีกนะครับ ก็ให้เลื่อนวิดีโอไปหน่อยครับ แล้วก็ดึงมาทางนี้อีกหน่อยนึงครับ ก็จะบวกขึ้นมาสามเหลี่ยมอีกหนึ่งจุดนะครับ ตรงนี้เนี่ยให้ทำซ้ำไปเรื่อยๆตามที่ต้องการนะครับ ถ้าอยากให้มันขยับวิดีโอไปทางไหนก็ทำการเลื่อนฟุตวิดีโอตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูต่อนะครับ ตอนนี้ยมทูตอยู่ข้างซ้ายใช่ไหมครับ ตอนนี้ยมทูตกำลังจะทำการขยับไปด้านขวานะครับ เห็นไหมครับ จังหวะที่กำลังจะขยับไปขวาอย่างเงี้ย ให้เราหยุดนะครับ แล้วก็กดที่ฟุตวิดีโอด้านบนนะครับ กดตัววิดีโอเลยครับ แล้วทำการเลื่อนนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะจุดสามเหลี่ยมให้หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็เพย์ไปต่อครับ จังหวะนี้ยมทูตย้ายข้างแล้วนะครับ เราก็เลื่อนตามมาอีกครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมา mark ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขยับวิดีโอมาอีกครับ ยมทูตอยู่ข้างขวาแล้วนะครับ ก็ ดึงมาเลยครับให้มาขวา เห็นหน้าเรานิดนึงครับ จะได้เห็นว่าเราอยู่ในเฟรมนะครับ ทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ จังหวะนี้ยมทูตกำลังจะโดดขึ้นบนนะครับ ผมก็จะเลื่อนมาตรงนี้แทน เห็นไหมครับ แล้วก็ สุดท้ายอยู่บนสุดก็จะดึงมาตรงนี้นิดนึง ประมาณนี้ครับ เรียบร้อย เดี๋ยวผมลองเพลย์ให้ดูครับ มันก็อารมณ์ประมาณนี้ครับ ปึ๊บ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  แต่ว่าถ้าจะวางครับให้เนียนๆก็คือให้เห็นหน้าเรามากกว่านี้หน่อยก็จะสวยกว่านี้ครับ อันนี้มันยังแบบว่าไม่ค่อยเห็นหน้าเราสักเท่าไหร่นะครับ ก็หน้าผมใหญ่ครับ ก็เลยไม่ต้องเห็นเยอะหรอกครับ เห็นประมาณนี้ก็พอนะครับ <laughs> ประมาณนี้ครับ วิธีทำก็ง่ายครับไม่ยาก พอได้แบบนี้มาเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ทำการจิ้มไปที่วิดีโออีกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยให้เลือกเป็นฟิลเตอร์ครับ ใส่ฟิลเตอร์ช่วยนะครับทำการย้อมให้สีมันแบบว่าใกล้เคียงกันนะครับ จะได้ ดูเป็นโทนเดียวกันเป็นวิดีโอเดียวกันให้มันกลืนนะครับ ก็เลือกเป็นอะไรก็ได้ครับ เป็น sepia ก็ได้ครับ ประมาณนี้ติ๊กถูกไหมครับ Play ให้ดูอีกครั้งครับ ประมาณนี้ครับ ก็จะมียมทูตอยู่ซ้ายนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้ก็มันจะขยับตามจุด mark ที่เรา mark ไว้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ไม่ยาก วิธีทำก็ประมาณนี้ครับ ไม่ยากนะครับ ก็ลองไปทำเล่นกันดูนะครับ สนุกสนุกครับ เป็นกระแสใน TikTok นะครับ ก็ลองทำดูครับ